หัวบัว สี่สิบห้า องศาบาทนะครับ
เราเราเราต้องดูสารออกฤทธิ์นะครับ
ในเชิงสัญลักษณ์โดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรและหัวหน้าส่วนราชการซึ่งมีรายนาม
แล้วไอ้พวกนี้เป็น นั่นค่ะพี่หมู
นายแพทย์ นายสุวรรณรักทองเกษตรจังหวัดชุมพร
หลายเขี้ยวอะเสียดายซีเขี้ยวเดียวไป ร้อยยี่สิบแล้ว อันนี้ของ พี่วีระกัน
ระหว่างที่กินชาล้างจืดห้ามกินยาใดๆทั้งสิ้น
เป็นการบริโภคนะครับเป็นการบริโภคแล้วก็จะอยู่ในไม่ว่ามังคุดไม่ว่าทุเรียนนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เพราะว่าผ่านทุกจังหวัดนะครับต้องมาที่ปีนี้นะครับ ทางยะลาปัตตานีนราธิวาสนะครับ วิชาการการจัดการก็ยังไม่ยังไม่ยังไม่แน่นนะครับแต่ถามว่าการใช้สารเคมีใช้ได้ไหมใช้ได้ แต่ต้องอยู่ในปริมาณ ไม่ใช่ว่าฉีดวันนี้แล้วไปตัดพรุ่งนี้นะครับให้ผลนะครับเพราะฉะนั้นการใช้สารก็ตลาดปลายทางเนี่ยอย่างที่เขียวผิวมันนะครับแต่จริงๆไปราคาก็สูงขึ้นนะครับสูงขึ้นเพราะฉะนั้นทุเรียนเมื่อก่อนเมื่อก่อนรู้ไหมเรา
ท่านกำลังเยี่ยมชมนิทรรศการของ งานในวันนี้นะครับทางด้านหลังนะครับ
ค่ะท่านประธานมาถึงแล้วนะคะเดี๋ยว ขอเชิญผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านประจำที่นะคะ ขอบคุณทั้งสี่ร้อย
เอาไปแบ่งข้างบ้านเอาไหม
นิทรรศการนะคะที่ได้มา
ได้แบ่งปันได้
เปิดนิทรรศการในวันนี้ค่ะ
ได้แกลบรำเนี่ยเราจะเอาไปเลี้ยงเป็ดต่อไหมเนี่ยกำลังคิดเดี๋ยว
ชาชาชง ชาชงตอนเช้าผมก็ กินเลย ตรกรในจังหวัดชุมพรเพื่อเพิ่มผลผลิตและรักษาคุณภาพของผลผลิตทางการเกษตรตามความต้องการของตลาดนั้นส่งผลให้ปริมาณความต้องการการใช้สารเคมี ทางการเกษตรของจังหวัดชุมพรเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะครับ โดยเฉพาะ ใช้ในการขับเคลื่อนพืชทางเศรษฐกิจ
องค์กรและภาคประชาชน วันนี้มีผู้เข้าร่วม
ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัด ท่านหัวหน้าส่วนนะครับ ท่านผู้แทนนะครับ ท่านผอ.ศูนย์นะครับ และ ผู้บริหารนะครับ สถานบริการสุขภาพภาครัฐและเอกชนนะครับ ท่านนายอำเภอนะครับ แล้วก็ตัวแทนภาคประชาชน คณะสื่อมวลชนนะครับ แล้วรวมถึงอาสาสมัครและภาคีเครือข่าย และผู้เข้าร่วมการประชุมทุกท่านนะครับ กับผมนายวรัตน์ มาประณีตครับ รองผู้ว่าจังหวัดชุมพรครับ ได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าจังหวัดชุมพรนะครับ ให้มาเป็นประธานในพิธีเปิดพิธี Kick off เกษตรปลอดโรค ผู้บริโภคปลอดภัย จังหวัดชุมพรประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในครั้งนี้นะครับ
เราทำการเกษตรนะครับ เอ่อมันมัน ขวาสุดก็ไม่ได้ นะครับซ้ายสุดก็ไม่ได้ นะครับมันจะต้องไปตรง